น้องเราเสียง
ติดแขนติดขา
จะให้แล้วสามซอง
แขนอีก
ติดขาด้วยเหรอ ติดขาด้วยเหรอ
แขนด้วย
คุณนาย
แม่ก็ว่าป้า
คุณนาย คุณนายหมูก็จะมอบ
เดี๋ยว
มอบอย่างถ่ายรูปกันดิ
ติดขาด้วยนะ
ไม่ไม่ มอบบังเปาไง
พี่จิ๋วเขาเสร็จแล้ว
พี่ได้แค่นี้เหรอ
เออเอามาจิ๋วมา
ชี้ให้ดีๆลูก
ตั้งหลายคนไหมเนี่ย
หมดแล้ว
ไหนอ่ะจิ๋วขาหมดแล้วค่ะ
พัดอ่ะพัดแล้ว
ลุกขึ้นมา
ลงน้ำไม่ทัน
ฉันว่ามันเมาลมหรือมันเมาอะไรวะ
เออ เร็วๆจิ๋ว
มาเร็ว
นี่บอกแม่
มา
คุณย่า
แบบอืมแม่จิ๋วดูอยู
เอาคุณนายหมูมา ค่ะ
อันนี้
่
โอเคค่ะเอาแม่จิ๋วมา
คือพัด อันนี้คือพัดแห่งความรักนะลูก
เอาถ่ายรูป ถ่าย
อะไรแม่จิ๋วยังไม่มอบเหรอเนี่ย เออ
เอาแม่จิ๋ว
กะจะใส่น้ำอื่นแล้วแม่รอทีหลังอ่ะ
จิ๋วมาเร็วๆแม่จะปิดท้ายเหรอคะ
เสียงกระซิบสั่งหรือเปล่า
จะปิดท้ายเหรอคะ
ค่อยๆเปิดนะคะลูก
อ่า
โอ้ย
เอ้ย
นานแล้วพี่หลง
พระองค์มีนาย นานแล้วพี่ไม้จะได้พี่รม
งานนี้รุ่นนี้ร้องเพลงแบบนี้
นานแล้วพี่
นานแล้วพี่รักคอยจะชื่นชม
คอยจะชื่นชม
นานแล้วรักเพียงลมลมตรมเช้าค่ำ
เดี๋ยวลูกจะขอบคุณ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมแม่ๆแล้วก็พี่ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ ก็วันนี้ก็ขออภัยนะมันอาจจะมันอาจจะไม่ได้
ไม่ต้องเอาไป
อ่าเขาเรียกอะไร
สนุกครับ สนุกครับสนุกครับ
อาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับก็ตามตามงานน้องอันนี้คือในคือเรามาคิดว่าเรามากินข้าวด้วยกันเราเล่นเล่นกันนะครับอ่า
ไม่เป็นไร ครับ ครับ
ก็ออกมาไม่ดีตรงไหนก็ขออภัยคุณแม่พี่ๆทุกคนนะครับ
ดีครับดี
ผมเดี๋ยวไว้พบกันนะครับ ตามงาน
ไม่มีอะไรไม่ดีครับ
งานงานต่างๆแล้วเนาะครับใครที่สะดวกก็ให้กำลังใจนะครับงานขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่มาในวันนี้นะครับ ผมเองก็ฝากด้วยครับผมรักเล็กๆก็รักนานๆครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่า
ครับ
เล่นน้ำก่อน
อยากถ่ายคู่กับลูกอ่ะ
เอาอยากถ่ายก็มาถ่ายนี่ไงล่ะ
สอง สองคนนะ
เออ
ยังไงจะเอาไปทำไมเนี่ย
เรียนมังคุดเขาเขียน
จะจะหมดแรงแล้วลูก
ตามไลฟ์สดตามไลฟ์สด
ถ้าเป็นไร
จะหมดแรงแล้ว
แต่ว่าไลฟ์สดของลูกฉันกูจะขึ้นขึ้นมาไลฟ์กูจะไปไปเด้อค่ะ
บทจะหายก็ไปเออมาแล้วก็วันนี้เจ็บคอเป็นหวัดวันนี้ไม่ได้นอนวันนี้ไม่ได้นอน
เจ็บคอเป็นหวัดพรุ่งนี้มีงานไม่ได้นอนวัน
เจ็บคอ
ด้วย
นี้นอน
ทั้งปี
วันนี้ปวดท้อง วันนี้หิวข้าว
โอ้ยังไม่ได้แล้ว
อ่ะลูกเพราะฉะนั้นจบ
ปกติ รับได้รับได้
แซวผม แซวผมจังเลย
รับได้รับได้
วัน แล้วรถเรามายังเดี๋ยวเดี๋ยวรถมาแล้วใช่ไหมโอเคมา
เล่นน้ำแล้วโอ้ดีใจดี
จะไป